สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ วันนี้ OverSeer ผมจะมาทำคลิป Q&A ตอบคำถามผมมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะฮะของ Killer TV นะครับผมพี่เคยท้อกับการทำช่องไหมครับแล้วทำยังไงถึงหายท้อนะฮะ แล้วก็อยากรู้เพราะผมเคยทำช่องมาก่อนแต่ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีนะเลยปิดไป อันนี้ต้องตอบว่า ถ้าทำแล้วท้อนะครับก็ พยายามทำให้ดีขึ้นครับผมเพราะว่าการจับคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์มันก็ยากมากนะครับผม มีคู่แข่งหลายหลายคนนะฮะก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปครับผมอย่าเพิ่งยอมแพ้นะฮะ ต่อไปครับ น้อง อาโดบนะผมนาเรลถ้าอ่านผิดขออภัยเลยครับผมในคลิปนี้เพราะว่าชื่อแต่ละคนผมอาจจะอ่าน ผิดค่อนข้างเยอะหรือเปล่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ เขาบอกว่าณตอนนี้ได้เล่น Vanguard Premium ไหมครับ โดยส่วนตัวผม ไม่ได้เล่นนะฮะแต่น้องที่อยู่ในทีมงานเล่นกันนะครับผมก็จะพยายามเอาน้องกลุ่มนั้นนะฮะมาอัดคลิปนะครับผม ต่อไปครับ น้อง นัทวุฒินะครับผมขออ่านอย่างนี้แล้วกันแล้วบอกว่าหาเพลงบวกตัดต่อคลิปให้กระชับเพิ่มความน่าดูนะ 200% อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้อยคลิปนะผมที่จะตัดแบบใส่เพลงเข้ามานะครับเพราะว่าด้วยงานที่ตอนนี้ที่ทำอยู่คือเยอะมาก ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็จะต้องเป็นคลิปแนวประมาณว่า อัดแล้วก็พูดจบในคลิปเลยนะครับผมไม่น่ามีเพิ่มเติม ส่วนมากก็น่าจะเป็นเพิ่ม description พวก deck lock นะครับผมถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผม God of TV นะครับผมพี่ครับช่วงนี้เหมือนเล่นแวนไทยผิดบ่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็น้องหลายๆคนที่เล่นกันบางครั้งก็หลงลืมนะครับผมโดยเฉพาะ Aqua Force นะครับผมที่ลืมบวกพลังซะส่วนใหญ่ ก็คลิปต่อไปก็จะพยายามเล่นให้ดีขึ้นนะฮะ ต่อไปครับเป็นน้อง ราชามงคลนะครับผม บอกว่าส่วนตัวขอชมเรื่องที่ทำคอนเทนต์ค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็ปกสวยเนื้อหาคลิปมีสาระมีการแนะนำจัด deck profile หรือการ test deck รวมถึงคลิปจากงานแข่งให้ศึกษาแต่อยากให้ปรับในเรื่องของเวลาในบางคลิปที่มีเวลายาวนานเกือบ30นาที ทำให้มีความรู้สึกน่าเบื่อนะครับผม ที่ดูได้ไม่ถึงครึ่งเห็นเวลายาวเกิน ก็กดออกนะครับผมถ้าเป็น2แมตช์อยากให้แบ่งเป็น2ภาคหรือใส่เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือเพิ่มเอฟเฟกต์นะผมจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปแล้วก็อันนี้ถ้าเป็นไปได้ อยากให้ตอนจบคลิปในแข่ง ฝาก decklist นะครับผมถ้าเขาอนุญาตนะครับผม ก็ในตรงนี้ครับผมก็ขอบคุณก่อนนะฮะในเรื่องทำคอนเทนต์นะฮะค่อนข้างสวยคลิป มีสาระผมก็ ผมขอตอบว่าคลิปพวกงานแข่งนะผมถ้าเป็นไปได้หลังๆก็จะหาคนมาพากย์นะครับผมก็จะพากย์ให้นะครับเพราะว่า สังเกตระหว่างตอนเขาแข่งกันกับ มีคนพากย์เสียงคนพากย์จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าในงานแข่งมีการใช้ลำโพงนะครับผมหลายๆอย่างทำให้เสียงดังนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมส่วน decklist นะครับผม ต้องอยู่ที่ Official ด้วยครับผมเพราะว่าถ้าเขาสั่งให้ถ่ายเราก็จะได้มีภาพนะครับผมมีภาพเอามาประกอบหรือลิงก์นะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะครับผมแต่ถ้าไปขอเจ้าตัวทีหลังก็จะเป็น ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับก็จะเป็นเคส by เคสไปนะฮะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมเรื่องที่บอก ให้ใส่หรือใส่เพลงหรือเอฟเฟกต์นะผม อยากให้ใส่ในคลิปพวกที่ test deck หรือเจ้าของช่องเล่นกันเองนะฮะไม่ใช่คลิปในงานแข่ง แค่เสียงเวลาอ่านเทคก็แทบไม่ได้ยินแล้ว ใช่ครับผมเสียงในงานดังมากนะครับผม ต่อไปครับผมทำไมต้องใช้ชื่อว่า OverSeer ครับ มีที่มาอย่างไรบ้างนะครับผมน้อง24นายภูมิชัยนะครับผม แล้วก็ ปอเราชอบมากฮะดูบ่อยเลยช่องนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมทำไมถึงชอบ OverSeer ผมจริงๆแล้วผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะที่ชื่อว่านนท์นะครับผมเขาเป็นคนตั้งชื่อ OverSeer นะฮะ แล้ว แนวคิดที่ว่า ฝั่งคุณนนท์นะฮะชอบเล่นเกมผมอยาก cast เกม ส่วนผม ชอบเกมการ์ดนะครับผมก็เลยเอามา mix กันนะครับผม แต่หลังๆคุณนนท์ก็ปลีกตัวออกไปนะฮะเพราะว่างานเยอะนะครับผมเลยไม่ค่อยมีเกมมานะฮะ ต่อไปครับ104สุภวิทย์นะผมสีคำอานะผมก็บอกสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เสมอติดตามมานาน แล้วก็สู้ๆฮะส่วนตัวชอบคลิป Angel ทุกคลิปเลยอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะผมในคลิป Angel จะเป็นน้องปรามนะครับผมค่อนข้างแข็งมากนะผมในการเล่น deck แองเฟนะฮะ ต่อไปผมธีรพัฒน์ลาสาผมก็บอกว่ามาติดตามเพราะพี่เล่นแองเก่งมากเวลาจะหาคนดู เล่นแองมาเพื่อดูพี่ตลอดบางคลิปดูวน รอคลิปใหม่ ออกพวกพี่ตึ๊ดตึ๊ดเวลาเจอ clan ทำลายบอร์ดหรือ format จะรับมือกับ Accel Force ยังไงครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ request ไปให้ปาแล้วผมในเรื่องของแองเฟนะฮะเพราะว่า ส่วนตัวผมเล่นแองเฟไม่แข็งมากผมก็จะลอง เพิ่มให้น้องปาล์มพูดในคลิปถัดไปนะครับผม ต่อไปครับมอต้าครับผมบอกว่าอาจจะไม่ต้องใส่เพลงก็ได้ครับแต่ขอพูดอธิบาย skill เรื่อยๆ หรือพูดกันบ่อยๆทั้งสองฝ่ายเพื่อให้คนดูคอยตามครับ ผมว่ามีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นแน่ๆอันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม ก็จะลองนำแนวคิดไปปรับใช้ดูนะฮะ ต่อไปครับผม NTGES นะครับผมเขาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าเนื้อหาดีทุกอย่างแล้ว ทั้งการตัดต่อคลิปทั้ง Buddyfight Vanguard ผมไม่มีอะไรจะแนะนำหรอก <laughs> มีแต่กำลังใจให้สู้ต่อไปครับ OverSeer ขอบคุณมากครับผม ก็อันนี้ก็พยายามทำคลิปต่อๆไปฮะ ต่อไปครับลูรูทบีวิทเนียนะครับผมเขาบอกว่าส่วนตัวชอบมากคือเสียงการ์ด ฟังแล้วฟินโดยเฉพาะมีเสียงอื้ออามันดูฮาดีโดยรวมแล้ว มากๆ ส่วนการแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายพูดกันบ่อยๆนะฮะ ลงคลิป Vanguard บ่อยๆนะครับผม ก็จะพยายามลงคลิปแวนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ Vanguard ก็ลงค่อนข้างบ่อยมากๆครับผม EP ขึ้นหลัก 50 กว่าๆแล้วนะฮะ ช่วงนี้บัดดี้ก็เบาๆลงไปเยอะเลยนะครับผม ต่อไปครับ น้องพงษ์นะครับผมเขาบอกว่าชอบคลิปที่อัดที่งานแข่งครับทำบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีช่องไหนทำ ติดตามทุกคลิปขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม คลิปในงานแข่งต้องขอตอบก่อนว่าบางคนนะฮะมาเพื่อแข่งขันนะครับผม ก็จะทำให้ในส่วนโฟกัสที่เป็นบันทึกคลิปฮะค่อนข้างหาช่องทำได้ยากนะครับผม แล้วบวกกับว่า บางครั้งงานก็ไม่ค่อยสะดวกให้อัดนะครับผม เพราะด้วยพื้นที่ที่แคบหรือคนเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ประมาณนี้ครับผม แต่ทางช่องก็พยายามนะครับผมที่จะเก็บคลิปจากงานแข่งขันนะฮะเอามาให้ได้ชมกันนะครับผม ต่อไปครับผม เนโกะเนโกะแมนนะครับผมเขาบอกว่าคำถามพวกพี่ๆมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำช่องนี้ขึ้นมา และในอนาคต จะแผนพัฒนาช่องไปในทางไหนบ้างครับ เป็นกำลังใจ อันนี้ก็ขอบคุณก่อนนะครับผม แล้วก็ แรงบันดาลใจทำช่องนี้ครับเกิดจากการที่ว่าชอบเล่นการ์ดนะครับผม แล้วก็ เล่นไม่ได้ถึงกับเก่งมากนะครับ แต่ก็แบบว่าอยาก ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ชมบ้างนะครับผม แล้วก็ ในอนาคตแผนนะฮะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเกมนะครับเกมโทรศัพท์หรือว่าเกมแนว NFT นะฮะมาผนวกในช่องหรือเปล่า แต่ก็ไม่ค่อยอยากนะครับเพราะว่าอยากให้ OverSeer มีแค่การ์ดนะผม ถ้าเป็นช่องเกมอะไรก็จะเป็นแยกเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปครับผม คุณมารู้นะครับผม channel นะครับผมก็บอกว่าพวกพี่ชอบ clan ไหนที่สุดครับ ที่เป็น clan หลักของพวกพี่นะครับผม ส่วนตัวผมนะฮะแวน ผมไม่ได้ชอบ clan ไหนเป็นพิเศษนักเท่าไหร่นะครับผม กลางๆนะฮะ แล้วก็ส่วนบัดดี้นะครับผมก็ กลางๆครับผมเล่นได้ทุก clan ไม่ค่อยอินขนาดนั้นเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น น้องไอซ์นะผมเขาบอกพวกพี่เล่นการ์ดมานานแค่ไหนแล้วครับ นานแล้วครับผมน่าจะได้5 ปีแล้วมั้ง ไม่ถึง 5 สิ 3ครับผมประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับผมน้องจีโน่ VBC นะผมเขาบอกว่าสำหรับพี่ๆ OverSeer ผมชอบมากเลย 1 ได้สอนอะไรหลายอย่างในคลิปไม่ว่าจะเป็นแวนไทย Format V และแวน D นะครับผมอันนี้ตอบก่อนว่าในคลิปถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมก็พยายามอธิบายเทคให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่า ก็ขอตอบว่าก็ไม่ได้ชินมากถึงกับแบบอธิบายทุกช็อตนะครับผมแล้วก็อย่างที่2เขาบอกว่าคลิป battle ดูเพลินมากครับเพราะเสียงพี่ๆมันได้ feel อันนี้ก็พวกพี่ๆก็พยายามพัฒนานะครับผม ให้ไม่น่าเบื่อจนไปโดยในเฉพาะช่วงเงียบๆแล้วผมก็พยายามให้มันมีเสียงอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะ3ผมสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณครับแล้วก็เหมือนข้อที่4ผมเป็นคำถามบอกว่าขอดูหน้าพี่ๆในช่อง OverSeer หน่อยได้ไหมครับ อันนี้ขอตอบว่ายังไม่พร้อมนะครับผมยังไม่พร้อมแต่ถ้าไปรู้กันมาเองก็ ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะ ต่อไปผม SKKY Gamer เขาบอกว่าทำไมถึงตั้งช่องนี้และเป้าหมายของพวกพี่ๆคืออะไรเหรอครับ ก็อยากให้คนอื่นได้ชมคลิปนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับผมน้อง ไบร์ทครับผมน้องไบร์ทกะนะครับผมนากะบอกว่าตั้งแต่ดูคนเล่นการ์ดผมชอบดูช่องนี้สุดแล้วแล้วก็เล่นการ์ดแล้วพูด skill ทำให้เข้าใจง่ายสุดอยากถามว่าเหนื่อยไหมครับเวลาต้องพูด skill ทุกครั้ง เหนื่อยไหมก็ตอบว่าเหนื่อยนะครับผมแต่ว่าก็อยากทำให้ผู้ชมประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ ผมคิดว่ามีช่องอื่นนะผมที่ทำคลิป battle แล้วก็อาจจะพูดแต่ไม่รู้ว่าพูดสุดแค่ไหนนะฮะแต่ก็ เป็นกำลังใจให้ช่องอื่นด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต่อไปครับเรือขนเกลือที่มีรสชาติหวานนะครับผมเขาบอกว่าพี่จะมีคลิป fight ของพรีเมียมอีกไหมครับ รอติดตามนะผมจะพยายามทำให้เรื่อยๆนะฮะ ต่อไปครับผม Master Moss นะครับผมเขาบอกว่าดูพวกพี่นั่งเล่นกันแล้วอมยิ้มมีความสุขมันบ่งบอก ถึงความเข้ากัน ง่ายๆสบายๆไม่เครียดกับการเล่นการ์ดทำให้สังคมเกมยังคงสนุกต่อและน่าเล่นอันนี้ก็ขอตอบว่ามันเป็นคลิปที่อัดนะครับผมเอามา โพสต์ลง YouTube เนาะก็จะค่อนข้าง entertain ไม่เครียดมากจนเกินไปนะผม แล้วก็ขอตอบว่าในคลิปนะฮะไม่ได้มีการเตรียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่เรียงใน battle นะครับก็เล่นกันไปตามเกมนะครับผมแต่ก็อยู่ที่ว่าผู้เล่นคนนั้นจะซีเรียสมากน้อยแค่ไหนนะครับผมประมาณนั้นเราก็จะมีอีก feel นึงนะครับที่เป็นคลิป battle ของทางงานแข่งหลักนะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าคลิปจะค่อนข้างเงียบแล้วก็เทค หลายๆอย่างก็ ไล่กันค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนั้นก็จะมี2 feeling นะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปครับผม TM3991 นะครับผมเขาบอกว่าทำไมซูโกะสวยจังครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่างที่2ผมบอกว่าคิดว่าแวนการ์ดมีจุดเด่นอะไรบ้าง ขอตอบสั้นๆตรงนี้เลยว่า trigger ครับ เช็คคีก็ตายได้นะครับผมประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือเสน่ห์ของแวนนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมเขาบอกว่า โชโลโนมี่นะครับผมเดย์นะผมเขาบอกว่าชอบน้ำเสียงมากครับนุ่มละมุนดูแล้วเพลินกล่อมหลับดีมาก แล้วก็แต่มีหลังๆที่เล่น skill ผิดนิดหน่อยแล้วก็ พวกคลิป battle อาจจะต้องใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปเพิ่มความน่าสนใจนะฮะอันนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยครับผมเพราะว่า เสียงบางที curve การอัดมันก็เบาเนาะก็ขออภัยแล้วกันนะฮะแล้วก็เล่น skill ผิดนี่ก็ ขออภัยล่วงหน้าหนักๆเลยครับเพราะก็ไม่รู้ว่าจะมีผิดตรงไหนบ้างก็ฝากจับผิดกันได้แล้วผม แล้วก็ ใส่เอฟเฟกต์ของผมก็คงไม่นะฮะเพราะว่าคลิปอัดจบตรงนั้นนะผมยกเว้นจะเป็น คลิปพิเศษแล้วกันนะผมประมาณนั้นฮะจะพยายามใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแล้วผม ต่อไปครับผมเป็นจิงเจอร์ครับผมเขาบอกดูช่องนี้แล้วเหมือนทำให้ได้ศึกษา deck ใหม่ตลอดเวลา รู้วิธีการเล่นและการรับมือสามารถเอาไปใช้ในจริงต่อสู้ได้นะครับแล้วก็ดูคลิปแล้วเพลินมากอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ศึกษา deck ใหม่ตลอดทาง ช่องก็พยายาม ของออกก็พยายามเอา สิ่งที่ออกของผมมาอัดคลิปเล่นนะครับผม ด้วยก็เข้าใจว่าผู้ชมก็อยากดู แล้วก็เราก็อยากเล่นด้วยนะครับผมประมาณนั้นก็เลยพยายาม ทำให้ครบทุกแนวแต่ส่วนมาก deck รองจะรอหน่อยนะนานหน่อยเพราะว่า deck รองของค่อนข้างหายากนะครับ ต่อไปครับบัตมานุกิจนะครับผมเขาบอกว่าอยากให้ลง Standard บ่อยๆฮะ ติดตามตลอดแม้จะมีเล่นผิดบ้างก็ตามปรอยากได้ skin โพเด <laughs> ก็พยายามเอามาแจกในงานในกิจกรรมถัดๆไปนะครับผมก็ เข้าใจว่ามีคนที่เห็นที่เอามาเล่นในคลิปก็อยากได้ผมก็จะพยายามเอาสิ่งที่น้องๆโพสต์กันมาแล้วผมว่าอยากได้ก็จะมาหาแจกให้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับผมน้องยูซาคุนะผมเขาบอกว่าทำไมช่องของพี่ๆ OverSeer อยู่นี้ถึงไม่ค่อยลงคลิป deck profile ครับหรือนานๆที จะมีบางครั้งจัดไม่ถูกจริงๆอันนี้ผมถามนะอ๋ออันนี้พี่ขอตอบเลยว่าคลิป deck profile ไม่ค่อยได้ทำจริงๆแต่ก็จะพยายามรีบกลับมาทำให้ผมแล้วก็ตอนนี้ตั้งเป้าในช่องว่าสมมุติว่าจะมีงานแข่ง ก็จะพยายามทำคลิปของใหม่ deck profile ให้ครบละกันประมาณนี้แล้วกันนะผมแล้วก็ ส่วน deck profile ถ้าใครมองว่า พี่เหมือนดูกักกัก skill ไว้หรือเปล่าแล้วผมมันก็จะเป็นสิ่งที่น้องต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะผมพี่ก็จะแนะนำแนวทางของ deck นี้จุดแข็งของเขาไว้นะครับผมส่วนใครปรับ deck list อะไรหรือบอกว่า จัดตัวเองเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปให้คนอื่นเหมือนแบบ เฮ้ยนี่ deck เราจัดเองหมดเลยนะอันนี้พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมพี่รู้สึกยินดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม แล้วก็ต่อไปครับน้องกิติพงศ์นะเขาบอกว่าชอบดูช่องพี่มากเลยครับ เวลาผมไม่เข้าใจอะไรก็จะมาดูช่องพี่ตลอดบางที ดูพวกแข่งของพี่เป็นแนวทางให้ผมเล่นเป็นมาจนถึงวันนี้ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องก็ ในคลิป Battle ก็พยายาม เล่นให้ เคลียร์นะครับผมให้เข้าใจให้ผู้ชมเข้าใจได้มากที่สุดละกันประมาณนี้นะฮะ ก็ต่อไปครับผมน้อง UC by Lemon นะครับผมเขาบอกว่าชอบคลิป VS ของพี่ มากๆนะฮะสนุกดีแล้วก็แนะนำเวลามี2 dam อย่าปล่อย van ไม่งั้นโดนคีๆเป็นกำลังใจให้ทำต่อครับผม <laughs> แล้วน้องก็มีขำมานะครับอันนี้พี่ก็ตอบเลยว่าเรื่อง2 dam แล้วโดนคีคีนี่ ไม่ดีต้องพูดว่าเส้นสามผมแล้วโดนคีคี เหมือนเป็นการวัดดวงครับผมวันนี้เราดวงดีหรือเปล่าหรือ วันนี้ดวงเราเป็นยังไงครับผมแล้วโดนคีคีก็เหมือนเราไปทำบาปใส่เขาครับแล้วก็แบบเราได้ชดใช้กรรมคร่าวๆครับผมประมาณนี้แล้วก็อย่าไปคิดมากนะผมถ้าโดนอีกฝ่ายคีคีนะฮะเพราะพี่ก็โดนมาหลายคลิปแล้วแหละ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับน้องสรวินนะครับผมเขาบอกว่าชอบดูเวลาเล่นครับเพลินดีเล่นสนุกอธิบายดีอยากให้มีคลิปอีกเยอะๆครับบอกเราช่วงนี้เล่น skill ผิดเยอะครับอยากให้เช็คให้ดีกว่านี้ก่อนอันนี้ก็ ต้องขออภัยนะเพราะเวลาซ้อมคลิปนี่น้อยมากๆเลยนะครับผมก็จะพยายามเล่น skill ให้ถูกนะครับผมแล้วก็ถ้าผิดก็อาจจะมี description ข้างล่างผมในข้างหน้าผมแล้ว ต่อไปครับผมเป็น ฮิรุทีนะผมนะฮะเขาบอกว่าชอบคลิป battle มากครับเล่นเป็นกันเองมากถ้าแนะนำในคลิป battle เอาตัวอย่างการ์ดใหญ่ๆมาตัดแปะเวลาการ์ดลงสนามหรือตอนเช็คดีไหมครับเพื่อให้คนดูอ่าน skill ไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะพยายามใส่ให้นะครับผมแต่ว่าคลิปที่เหมือนแบบตัดต่อก็จะรอหน่อยนะนานหน่อยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไป น้องเพลงนะผมเขาบอกว่าอยากแนะนำว่าให้แสดง list deck ของผู้เล่นหรือการ์ด deck นะผมใน deck นะฮะก็ตอบว่าการแสดง list บางที คนเจ้าของ deck ก็ ไม่ค่อยอนุญาตนะครับผมเพราะว่ามันคือท่าของเขานะครับผมก็จะพยายามหา list deck หรือว่าทำ deck profile แล้วก็อาจจะใส่เป็น deck log ไว้ให้แล้วครับผมประมาณนี้นะ ต่อไปครับน้อง นาคาโนะมินิโนะนะครับผมเขาบอกว่าผมชอบนะครับแต่บางทีเล่นเทคผิดอันนี้ผมเข้าใจทุกคนก็เคยเป็นแม้กระทั่งผมด้วย และสิ่งที่ชอบจริงๆก็คือวิธีการเล่นและการแก้ปัญหาตอนเจอ clan นั้นๆนี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ในเรื่องตอนเล่นนะผมการ์ดสอนเราให้รู้จักการแก้ปัญหานะผมเพราะว่า deck ของเราถ้าเป็น deck ป้องกันแล้วเวลาเราโดน deck ป้องกันเหมือนกันหรือว่าโจมตีหรือป่วนกระดานนะผมเราก็ต้องปรับตัวนะผมเป็นการฝึกวิธีคิดให้นะผมนี่คือข้อดีของการ์ดเกมนะฮะ ต่อไปครับผมน้อง King MHC นะผมเขาบอกว่าผมคิดว่าพี่ๆเล่นเพลินมากเลยครับเหมือนได้นั่งดูอยู่ข้างๆแล้วก็ทั้งลุ้นทั้งสนุกจริงๆคำถามคิดว่าจะทำเกมการ์ดอื่นไหมครับ เกมการ์ดอื่นก็คิดว่าทำนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเครือของภาษาไทยที่แบบเหมือน เปิดตัวของการ์ดไทยก็ช่วงนี้ดูไม่ค่อยมีนะผมมีน้อยมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเทียบตอนนี้หลักๆก็จะเป็นของเครือบูชิโรสแล้วก็มีโปเกมอนนะครับผมภาษาไทยที่เหลือก็กระโดดเป็นญี่ปุ่นเลยครับผมประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับผมสแตนของ ต้นไปนะผมเขาบอกว่าชอบช่องนี้มากครับผมอยากให้มี list deck หลังเล่นเหมือนกาก้าทุกคลิปจะดีมากก็จะพยายามทำให้ผมคลิป ตัดต่อของกาก้านะฮะ ก็จะ ลองหาคอนเทนต์แนวใหม่ๆผมมาทำคลิปให้ดูนะฮะต่อไปครับ น้องเต้นะฮะ น่าจะอย่างนี้นะเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับแล้วก็ชอบคลิปเวลาพวกพี่เล่น battle มากครับโดยเฉพาะเล่น deck แบบจบไวๆจบไวๆก็จะเป็นค่อนข้างขายคอนเทนต์นะผมขายของนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปน้องมูรามาสะนะครับผมเขาบอกเป็นหนึ่งช่องที่ผมติดตามเกี่ยวกับแวนการ์ดครับแล้วก็มีคลิป battle สำหรับ clan ต่างๆเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากนะครับผม ก็จะพยายามเอา clan มาเล่นให้หลากหลายนะครับผมแล้วก็น้องต่อไปครับผมคำถามต่อไปเป็น บุริวัฒน์นะผมเขาบอกว่าจริงๆผมก็เพิ่งมารู้จักช่องพี่ได้ 3-4 เดือนแต่ช่องนี้ก็เป็นหนึ่งในช่องแรกที่ผมมาดูคลิปต่างๆเพราะพูดอธิบายง่ายดี แถมภาพแลบเสียงก็ชัดเจน deck แต่ละ deck ที่ผมเล่นก็มีให้ผมเห็นเป็นเคสหรือเป็นแนวทางได้ตลอด ถึงผมจะไม่ได้จัด deck ก็ตาม อันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมก็พยายามเอา deck แปลกๆมาเล่นนะครับผมเพราะก็เข้าใจว่าบางทีพวก deck สายรองนะครับผม มันใช้งบประมาณในการจัดค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะลองจัดมาให้ดูนะครับผม ต่อไปครับสวัสดีครับวัยรุ่นโอ้โหชื่อนี่เดือดมากเขาบอกว่าชอบคลิป battle มากครับสนุกมากเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ แล้วก็ต่อไปครับผมคำถามต่อไปน้อง สุนันทานะครับผมบัวแก้วเขาบอกว่าชอบคลิป V Standard ผมที่สุดเลยนะครับผมสนุกมากๆขอบคุณมากครับแล้วก็ต่อไป39แล้วผม ชิชนกนะครับผมเขาบอกว่าชอบเวลาพวกพี่อัดคลิปเล่นการ์ดกันดูแล้วเพลินดีค่ะ มีบางครั้งเล่นเห็นผิดนิดหน่อยแต่ก็ปรับปรุงในคลิปถัดมาจะติดตามต่อไป ก็ฝากตัวด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็ เล่นผิดก็จะพยายามแก้ให้ได้มากที่สุดนะผมในคลิปถัดไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดู จับฉลากกันเลยครับผมสำหรับ3ท่านที่จะได้ของรางวัล 1-3 นะฮะ มาเข้าสู่ช่วงสุ่มจับผู้โชคดีนะครับผม3ท่านนะฮะตามรางวัลที่ได้ประกาศไว้นะครับผมเรามาเริ่มจากรางวัลที่3กันก่อนนะครับผม ดูว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะฮะผมจะกดวงล้อเลย ไปแล้วนะฮะ อันดับ3นะครับผม โอ้ อันดับ 9 นะครับผม ได้คุณโมต้านะครับผม ก็ เดี๋ยวพูดสรุปทีเดียวนะครับ อันนี้คุณโมต้าได้รางวัลที่ 3 ก่อนนะครับผม ต่อ คนที่ 2 นะครับผม เป็นสรวิทย์นะฮะ บุฟ้องกลุ่มนะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผม ถ้าเห็นชื่อนี้ก็เตรียมรอรับรางวัลนะฮะ แล้วก็มาถึงรางวัลที่ 1 นะครับผมเป็นแท่งพลังนะครับผม เอาไว้นับพลังนะฮะที่ทุกคนค่อนข้างอยากได้นะครับผมโอเคครับ เป็นคุณระดับ นิว นารายนะครับผมผมอ่านถูกหรือเปล่านะขออภัยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ได้ผู้โชคดีครบทั้ง3ท่านนะฮะ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยว ขั้นตอนการรับรางวัลนะฮะคือ ทัก เพจใน Facebook นะครับผม OverSeer นะฮะ แล้วก็พิมพ์ บอกว่า รับของรางวัลนะผมได้อันดับที่เท่าไหร่พิมพ์ไว้ได้เลยครับผมแล้วก็รบกวนทิ้งพิมพ์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวทางเราจะจัดส่งของกลับไปให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ OverSeer QA ครั้งที่ 1 นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผม ไว้เจอกัน QA ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ